ค่ะ สวัสดีนักเรียนป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำเศษส่วนในหน้าที่ 2 นะคะ หน้านี้ครูจะยกตัวอย่างข้อ 1 ก่อนนะคะ ข้อแรก เริ่มที่ข้อ 1 ข้อที่ 1 11 นักเรียนนะคะ 11 จริงๆแล้ว 11 ของเราเนี่ย จะมีส่วน 1 ซ่อนอยู่นะคะ คราวนี้นักเรียนลองดูฝั่งขวาตรงนี้คือเลข 7 นักเรียนลองคิดสิคะว่าทำยังไงให้ส่วนมันเท่ากัน ตอนแรกส่วนมันเป็น 1 แต่ตอนนี้ส่วนมันกลายเป็น 7 นักเรียนต้องหาเลขอะไรมาคูณคะ 1 คูณอะไรได้ 7 เอ่ย 1 คูณ 7 ค่ะ 1 คูณ 7 จึงได้ 7 คราวนี้เศษส่วนเนี่ยเวลาเราคูณเราจะคูณแค่ตัวส่วนไม่ได้ เราต้องเอาเลขตัวนี้ค่ะขึ้นมาคูณกับตัวเศษด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเอา 7 ขึ้นมาคูณกับ 11 ด้วยค่ะ 1 คูณ 7 ก็จะได้เป็น 7 ตัวนี้นะคะ ส่วนข้างบน 11 เขาต้องคูณกับอะไรล่ะ ก็คูณกับ 7 ที่เราหามาได้ เสร็จแล้ว 11 คูณ 7 11 คูณ 7 ได้เท่าไหร่คะ ท่องสูตรคูณค่ะ 11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 ก็จะได้เป็น 77 ข้อนี้ตอบเลยค่ะ 77 ส่วน 7 เสร็จแล้ว ต่อมาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เริ่มด้วยเลข 9 เลข 9 จริงๆแล้วเขาเป็นเศษส่วนค่ะ จะเหมือนเดิมเลย คือเขามีส่วน 1 ซ่อนอยู่ คราวนี้นักเรียนดูฝั่งขวา ฝั่งขวาตัวส่วนตรงนี้เป็นเลข 8 ฝั่งซ้ายเป็นเลข 1 นักเรียนลองคิดสิคะ 1 คูณอะไรแล้วจึงได้ 8 1 ก็ต้องคูณกับ 8 1 คูณ 8 ก็เลยได้เป็น 8 ด้านขวานะคะ คราวนี้เมื่อเราคูณตัวส่วนแล้ว มันคูณแค่ตัวส่วนไม่ได้ เราต้องเอา 8 มาคูณข้างบนด้วยนะคะ คูณตัวเศษด้วย 1 คูณ 8 จึงได้ 8 คราวนี้มาดูด้านขวา ด้านขวาเนี่ยเขามี 8 มาให้ ถูกไหม มี 8 ด้านซ้ายของเราก็คล้ายๆกัน มี 8 แล้วเลขอะไรมันหายไปล่ะ เลขอะไรเอ่ย ก็คือเลข 9 เพราะฉะนั้นเราก็จึงใส่ 9 ในช่องที่มันหายไป คราวนี้ 9 คูณ 8 ได้เท่าไหร่ ท่องสูตรคูณค่ะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 ใส่เลยค่ะ 9 8 72 ต่อมาด้านล่างเป็น 8 8เขามีตัวอะไรให้คูณไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ 8 เหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะอ่ะต่อมาครูจะยกตัวอย่างข้อที่ 7 นะคะ ยกตัวอย่างข้อที่ 7 คือข้อนี้ ข้อนี้เนี่ยจะทำเหมือนข้อด้านบนเลย แต่ว่าจะคิดเร็วขึ้นนิดหนึ่ง เลข 8 ของเราจริงๆแล้วมีส่วน 1 ซ่อนอยู่ ด้านขวาเนี่ยเขาเป็น 12 ถูกไหมคะ ตัวส่วน ด้านซ้ายของเราเป็นเลข 1 นักเรียนคิดสิคะ 1 คูณอะไรได้ 12 1 ก็ต้องคูณกับ 12 ถูกไหม1คูณ12 ได้ 12อ่ะ คราวนี้คูณแค่ตัวส่วนได้ไหม ไม่ได้ หนูต้องเอา 12 ไปคูณเลยด้วย คูณตัวเศษ อ่ะ8คูณ12 ได้เท่าไหร่ ท่องสูตรคูณ 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 8 10 เป็น 80 81 เป็น 88 82 เป็น 96อ่ะแล้วก็ใส่ไป 96 ตรงนี้ ข้อนี้ก็จะตอบเป็น 96 ส่วน 12 ต่อมาดูข้อ 8 คราวนี้ข้อ 8 4 เรามีส่วน 1 ซ่อนอยู่เหมือนเดิมถูกไหมคะ แต่คราวนี้เราดูจากตัวส่วนไม่ได้ เพราะด้านขวาเนี่ยเขาไม่มีอะไรให้ดู แต่เขาให้ตัวเศษมาค่ะ เศษข้างบนเป็น 36 นักเรียนก็คิดเหมือนเดิมเลย หนูก็ต้องหาว่า 4 เนี่ย คูณเลขอะไรได้ 36 หนูว่า 4 คูณอะไรได้ 36 คะ หนูลองท่องแม่ 4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 ได้แล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นหนูใส่ 9 ค่ะ 4 คูณ 9 ได้ 36 คราวนี้เศษส่วนเนี่ยเวลาเขาคูณกัน เขาต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ตอนนี้เรามีตัวเศษแล้วคือคูณ 9 เราก็ต้องใส่ตัวส่วนคูณ 9 ด้วย 1 คูณ 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย 1 คูณ 9 ก็ได้ 9 ข้อนี้เลยตอบ 36 ส่วน 9 นะคะ จบข้อ 8 ต่อมาข้อที่ 13 ข้อที่ 13ข้อนี้ ข้อด้านบนเนี่ยเราใช้เป็นการคูณนะคะ ข้อนี้เราจะใช้เป็นการหารบ้าง ค่อยๆดู 55 ส่วน 55 ขออนุญาตทดด้านหลังนะคะ 55 ส่วน 55 ข้อนี้ง่ายๆเลย หนูก็แค่เอาตัวส่วนของเขาเนี่ยมาหารออก ส่วนข้างล่างคืออะไรคะ 55 หารไป เวลาหารแค่ข้างล่างได้ไหม ไม่ได้นะคะ เวลาเราคูณกับหารเศษส่วน หนูต้องคูณกับหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน เอา 55 ไปหารด้านบนด้วย 55 หาร 55 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 1 ด้านล่างเหมือนกัน 55 หาร 55 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 1 เนาะอ่ะ เป็นเศษ1ส่วน1เศษ1ส่วน1ให้นักเรียนจำไว้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีส่วนเป็น 1 คำตอบจะมีค่าเท่ากับตัวเศษเนาะ ข้อนี้จะตอบเป็น 1 เพราะเศษเขาคือ 1 ถูกไหมเนี่ยเศษเขาคือ 1 เมื่อไหร่ก็ตามที่ส่วนข้างล่างเป็น 1 ให้ตอบตามตัวเศษ เศษเขาคือ 1 ก็ตอบเลย 1 อ่ะ ดูข้อแรกอาจจะยังงง เดี๋ยวยกตัวอย่างข้อที่เท่าไหร่ดี 19 เนาะ 19 อีกหนึ่งข้อ อ่ะ ขออนุญาตทดข้างหลังค่ะ 63 ส่วน 9 อ่ะ เอามาหารเหมือนเดิม เอามาหารเหมือนเดิม ตัวเศษเขาคือเท่าไหร่เอ่ย ตัวเศษคือ 9 เอา 9 มาหารทั้งเศษและส่วนค่ะ อ่ะ เอา 9 มาหารทั้งเศษและส่วน 63 หาร 9 ได้เท่าไหร่ ถ้าหนูงง หนูท่อง 9 แม่ 9 ค่ะ ไปจนเจอ 63 เนาะ 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 นี่เจอแล้ว 9 7 63 ซ้าย 7 อ่ะ คราวนี้ 9 หาร 9 ได้เท่าไหร่ ง่ายมาก 9 หาร 9 ได้ 1 ส่วนของหนูเป็นอะไรอีกแล้ว เป็น 1 ครูบอกว่าถ้าส่วนเป็น 1 ให้ตอบตามตัวเศษเลย เศษคือเท่าไหร่ เศษคือ 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 7 เอามาตอบ ข้อนี้ตอบ 7 จบแล้วค่ะ สำหรับการยกตัวอย่างเนาะทั้งหมดไปนะคะ จะสามารถทำได้ทุกข้อในหน้านี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ